ก่อนเป็นบทกวี ก่อนจิตรกรแต่งสีละบาย และก่อนจึงงดงามเกินคำ
ถึงแล้วค่ะวันนี้นะคะบรรยากาศรอบๆเห็นไหมคะกว้างใหญ่มากเลย มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
มีสิ่งที่จูงใจ สิ่งไหนในวันนั้นที่เปลี่ยนสิ่งข้างในไปสู่วันที่ฝัน ต้องมีสิ่งหนึ่งเคียงกัน ก่อนเป็นฝันของเรา และสิ่งนั้นคือแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง
การคัดเลือกในวันนี้ต้องสนุกสนานแน่ๆเราไปติดตามกันเลยนะคะ
แรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้ และพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไรจะเหนื่อยจะล้าลมลุกลุกลุกดี แค่ฉันมีแรง
นายโกวิทจันตธรรมครับ
นายณัฐพลนาคจรูนนะครับ
นางสาวนริศราบัวพันธ์
ผมชื่อนายสมเกียรติพิมพ์เปี่ยวครับ
นายนิรันดร์เกตมีหรือแมนนิสาจากยูพีทอล์ก
นางสาวนิตยาโมหาค่ะ
ชื่อจริงชื่อนางสาวชิชนกอุไรรำ
ที่ชีวิตมันผิดจาก
คือครูที่มีความรู้ความสามารถ
ครูที่มีความสามารถแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์
อุดมการณ์ที่ดีค่ะ แล้วก็รู้จักนิสัยของนักเรียนเป็นอย่างดี
หนูจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ มาปรับใช้กับนักเรียนค่ะ
เราจะต้องเก่งรอบด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานอาชีพ หรือว่าวิชาสังคมประวัติศาสตร์เราก็ต้องรู้ค่ะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
บรรจุกระสุนยิงไป ยิงไป ไป
สำหรับการเล่นเปตองนะคะท่ายืนนะคะ สำหรับท่ายืนจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วการโยนลูกนะคะ แล้วก็โยนค่ะโยน
ก้นฮะก้นก้นไม่ต้องแอน
ก็ปล่อยปล่อยด้วยหน้ามือแบบนี้
ดูแขนเธอ
มือ
ทีมงานนะครับครูพันธุ์ใหม่นะครับได้เดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยพะเยากันเลยทีเดียว เพื่อมา casting นักแสดงนะครับ ซึ่งก็มีคนสนใจนะครับจากเด็กของวิทยาลัยการศึกษาเนี่ยมา casting กันเยอะมากเลยนะครับ
รำร้องว่าโอ้โอ้กำมา แต่บางไหน อยู่ลัดลัด
คือแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง อย่างน้อยมีแรงบันดาลใจก็ทำได้
ลืมนะคะเมื่อโอกาสมาถึงเราอย่าหยุดนิ่งค่ะ เราต้องไขว่คว้าหรือเผื่อเขาไม่ได้เราก็ชากลงมันลงมาเลยค่ะ
เพราะอาจจะมีแบบ ตลกครับหน้าตาแปลกๆ
ก็มีความมั่นใจแล้วก็กล้าแสดงออกค่ะ
เป็นเพราะว่าหนูสวยมั้งคะ
สวยไม่มากค่ะ แต่ท่ายากหนูก็เยอะ
ให้เรื่องหนูค่ะ เพราะว่าหนูไม่ใช่เป็นคนที่จะแสดงดีอะไรแต่หนูเป็นคนที่ขยันแล้วก็อดทนค่ะ
เป็นอารามม่วงของชาติฉัน นี่คือวิญญาณมหาวิทยาลัยพะเยา คือแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง อย่างน้อยมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้
เป็นยังไงบ้างคะสนุกสนานกันมากเลยใช่ไหมคะ ครั้งต่อไปเราไปเจอกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ